สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาตัดต้นอ่อนทานตะวันกันนะคะ นี่เลย สวยใช่ไหมล่ะ เขาบอกว่างามมากๆค่ะ อันนี้เราก็จะตะแคงเขาตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ จะได้ตัดง่ายๆ แล้วเราใช้ใบคัตเตอร์นะคะ เราไม่รู้เขาใช้กันยังไง แต่เราอะเปลี่ยนใบใหม่ทุกรอบที่ตัดเลย เพื่อต้นน้องจะได้ไม่ช้ำแล้วก็ขม ตัดง่ายมากเลยนะคะแบบนี้ ต้นขาวอวบมากๆเลย เห็นของเราไหมคะ เราเพาะไว้แค่สองถาดกับอีกหนึ่งตะกร้าเล็กๆ อันนี้เราใช้เมล็ดเพียงสามขีดเท่านั้น อ้าว มีสายเข้าค่ะ และแล้วก็ตัดจบมาที่เราตัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูรากของเขากันนะคะ ของต้นอ่อนทานตะวัน คุณภาพของต้นอ่อนจะดีไม่ดีดูที่รากค่ะ นี่เลย ยกมาเป็นแผ่นได้ขนาดนี้เลย ตอนเก็บเราก็ม้วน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 จบค่ะ